ไปเลยข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับไปเลยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจัดกิจกรรม
ค่ะ
Thanyapura Color Fun Run 2024 นะครับวิ่งสาดสีเติมสีสัน
อืม
ให้แก่เกาะภูเก็ตนักกีฬาเข้าร่วมกว่า 1,000 คนเนอะโอ้สนุกสนานกันทีเดียวนะ
ค่ะ
โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็นประธานและก็ร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับโดยมีนายเรวัตอารีรบนายกอบจ.ภูเก็ตแล้วก็ทางด้านของนายสิทธิชัยจันทวัฒน์นายกอบต.เทพกษัตรีนะครับนางเศร้าบุษดีสุวรรณรัตน์นายกโลกชาติจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนักกีฬาไทยต่างชาติเข้าร่วมกว่า 1,000 คนโดยกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับเป็นการกลับมาอีกครั้งในรอบ 3 ปีเพื่อเยียวยาความคิดถึงสำหรับ Thanyapura Color Fun Run โดยกำหนดจัดระยะวิ่งนะครับ2ระยะก็คือ โลครึ่งนะครับ 1.5 กิโลเมตรและก็5
ค่ะ
กิโลนะครับ
อืม
ซึ่งได้นำประเพณีโฮลีแห่งเทศกาลจากอินเดียมาสู่ภูเก็ตครับวิ่งอย่างสนุกสนานและยุ่งเหยิง
อืม
เพลิดเพลินกับการออกกำลังกายและก็ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมมาสาดสีสันเติมสีสันให้เกาะภูเก็ตกัน ต่อด้วยดนตรีและก็เพลงที่สนุกสนานวิ่งแบบยุ่งเหยิงวิ่งเพื่อนๆน้องยิ่งออม
<laughs> นั่นแหละนุกๆและน้องไส้นะทั้งนี้ค่ะงาน Thanyapura Color Fun Run 2024 วิ่งซาซี่ภูเก็ตถือว่าเป็นงานวิ่งที่โดดเด่นค่ะและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุดงานหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเลยเพราะว่ารูปแบบที่ประสบความสำเร็จในการส่งเสริมการออกกำลังกายให้มีความปกติและก็สนุกไม่ต้องไปเน้นในเรื่องของการแข่งขันค่ะแต่ว่าเพิ่มความต่อเนื่องในทุกวัยนะที่สามารถจะมารวมกิจกรรมนี้ได้สำหรับการออกกำลังกายเพื่อความสุขและความสนุกนะคะรวมกันได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมกันได้ทุกคนโดยเฉพาะอย่างหญิงค่ะระยะทางการวิ่งซาซี่ที่มีให้เลือก2ระยะทางเมื่อที่บอกไปก็คือ 1.5 โลและก็ 5 โลโดยก่อนการวิ่งจะเริ่มต้นขึ้นค่ะนักวิ่งทุกคนเนี่ยเขาจะได้เพิ่มความสนุกมีอุปกรณ์มี prop ก็คือจะได้ทั้งแว่นตาและก็พงอุปกรณ์ตลอดเส้นทางการวิ่งนะคะนักวิ่งก็จะใช้พงซี่อันนี้แลมาซาดซี่ไส้กันค่ะแต่ว่าซี่ที่เขาใช้นี่ปลอดภัยนะเป็นซี่ที่ทำมาจากธรรมชาติค่ะคำนึงถึงความปลอดภัยของสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็นักวิ่งเนี่ยที่เข้าเส้นชัยก็จะได้ภาพบรรยากาศแห่งสีสันความสนุกสนานนี่เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสุขที่สุดแห่งปีเห็นไหมใส่ชุดก็ลากซี่แล้วก็วิ่งซาดซี่กันด้วย
ให้สนุกนะครับนะไม่ต้องเอารางวัลอะไรมากมายนะครับค่อยมาวิ่งกัน
เน้นความสุขความสนุกสนานนั่นเองนะคะ
อะไร